และนี่คือบ้านหล่อบอกต่อ มี ห้า หลังที่คุณเชอชอบมาก ๆ เลยสำหรับเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้คุณเชอจะมามัดรวมชินโกไลท์รุ่น Shade Series มาให้แบบเน้น ๆ ถึง ห้า หลังเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยที่บ้านหลังแรกเป็นสไตล์ modern luxury ระยะหน้ากว้าง หก เมตร โครงสร้างเป็นสีดำเพื่อเข้ากับขอบหน้าต่างของลูกบ้าน ตามมาติดๆกับบ้านหลังที่ สอง ที่เป็นสไตล์โมเดิร์นแบบบ้านเป็นสีขาวล้วน ระยะหน้ากว้าง ห้า เมตร โครงสร้างเป็นสีเทาเข้มให้เข้ากับประตูรั้ว และบ้านหลังที่ สาม เป็นสไตล์ modern nature ระยะหน้ากว้างเกือบ หก เมตร ความพิเศษของบ้านหลังนี้ ติดตั้งเป็นโรงจอดรถบ้านแฝดและโครงสร้างเป็นสีเทาเข้มเหมือนกันนะคะ และมาถึงบ้านหลังที่ สี่ เป็นสไตล์ modern tropical ระยะหน้ากว้าง แปด เมตร โครงสร้างเป็นสีเทาเข้มเข้ากับประตูหน้าต่างในบ้านหลังนี้ ส่วนบ้านหลังสุดท้ายของเราในวันนี้เป็นสไตล์ European ที่กันศาสตร์ออกแบบมาเป็นรุ่น Arc Series ซึ่งเป็นรุ่น signature ของเราให้เข้ากับสไตล์ตัวบ้านด้วยขอบโค้งมน ระยะหน้ากว้างเกือบ เจ็ด เมตรเลยนะคะ โครงสร้างเป็นสีเทาเข้ม แน่นอนว่าบ้านแต่ละหลังมีสไตล์ที่แตกต่างกัน แต่ยังเลือกใช้ชินโกไลท์รุ่นเฉดที่ช่วยสร้างร่มเงาธรรมชาติจากแสงที่ส่องผ่านให้บ้านเราร่มเย็น เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันให้เห็นแต่ละหลังไปเลยนะคะ หากเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมาได้ที่นี่เลย มาร่วมอยู่เย็นเป็นสุขไปกับเรา Maxspace